5, 4, 3, 2, 1.
ชุดที่ 6 เรื่องการออสโมซิส จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายกระบวนการออสโมซิสได้ 2. ทดลองกระบวนการออสโมซิสได้ 3. อธิบายกระบวนการออสโมซิสผ่านเซลล์พืชได้ ออสโมซิส เป็นการเคลื่อนที่ของน้ำ จากสารละลายที่มีความเข้มข้นน้อย ไปสู่สารละลายที่มีความเข้มข้นมาก ผ่านเยื่อเลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่าน คือเยื่อบางๆที่ยอมให้สารบางอย่างผ่านได้ แต่สารบางอย่างผ่านไม่ได้ ตัวอย่างเช่น เยื่อหุ้มเซลล์ กระดาษเซลโลเฟน ตัวอย่างกระบวนการออสโมซิส การดูดน้ำของขนราก การพรมน้ำผักผลไม้ให้สดอยู่เสมอ การแช่อิ่มผลไม้ การพองของเยื่อชั้นในของเปลือกไข่เมื่อแช่ในน้ำ การหมักน้ำบูดู การออสโมซิสในเซลล์พืช